ปิดหนึ่งคือเพื่อมายืนยันความบริสุทธิ์นะฮะสองก็คือเพื่อให้รัฐบาลที่เขาอยากจะเข้ามาแก้ไขปัญหาลองทำงานดูนะฮะเราถอยให้ได้เลยไม่มีปัญหานะครับ
จะมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายไหมคะ
ยังตอนนี้ยังฮะ
ส่วนตัวเองในฐานะเสียหายด้วยเนี่ยมีแนวคิดจะเอาคืนยังไงหรือเปล่า
นะครับ ผมว่าเอาคืนนั้นได้ผลงานดีกว่านะฮะเรามาทำอะไรดีๆให้กับสังคมดีกว่าครับแล้วก็คิดว่าหน้าเราน่าจะนำความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเพราะในส่วนตัวแล้วทางทีมงานเนี่ยก็มีไอเดียหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านอื่นบ้างหรือว่าธุรกิจทางลอตเตอรี่เนี่ยผมคิดว่าเราเอาคืนทางนี้ผมว่ามันเท่กว่า
อืม
แต่อย่ารังแกเรา
แต่หมายความ
อย่างแกใช่ฮะอย่ารังแกเราก็พอ
อย่ารัง ถ้ารังแกเราเนี่ยเอาคืน
ครับผม
ว่าก็ยังจะมีการขายต่อหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการขายยังไงฮะ
คือตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้เพราะว่าโจทย์การบ้านที่ผมกำลังคิดอยู่มันยังตีโจทย์ไม่แตกนะเลยตอบไม่ได้ว่าเราจะขายต่อหรือไม่ขายต่อไหมนะครับแต่เป็นไปได้อย่างที่บอกครับมันก็อยากทำธุรกิจต่อแหละครับไม่มีใครไม่อยากทำหรอกครับแต่จะมองว่าจะทำต่อแล้วจะทำยังไง
อืม
นะครับให้เขาเรียกว่าให้ถูกต้องให้ชอบธรรม
อืม
ครับผม
ครับ
จะจับมือกับรัฐบาลในแพลตฟอร์ม
ถ้าเขายอมจับมือกับผมด้วยก็ดีดีครับ <laughs> ดีฮะผมยินดีครับ
การเดินทางการขายบนแพลตฟอร์มเนี่ยถือว่าเป็นการเดินทางที่ถูกต้องไหมแล้วยังจะเดินหน้าต่อไหม
ผมว่าเดินหน้าต่อแน่นอนนะผมคิดว่าคือตอนนี้ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นรูปแบบของคือคุณไปขวางโลกไม่ได้โลกพัฒนาใช่ไหมฮะแพลตฟอร์มก็ต้องเข้ามามีหน้าที่ในการช่วยเหลือนะครับผมให้มนุษย์ทุกคนให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าก้าวผ่านสะดวกสบายขึ้นอำนวยความสะดวกขึ้นนะแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับผม
แต่สิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นอะไรเท่าที่เราประเมินดูแล้วอ่ะ
ขายหวยถูกลง
เรื่องราคานี้ผมก็ยังตอบไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคิดว่าน่าจะเป็นแนวคิดหรือเป็นวิธีการหรือทำให้ผู้คนเข้าใจเทคโนโลยีมากขึ้นนะเข้าใจแพลตฟอร์มมากขึ้นแล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้ที่ต้องการรายได้
รายได้น้อย
ถูกต้องฮะ
80 บาทขายได้
ขอทาง